ตามสวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวสวนสัตว์เปิดทุ่งท่าลาดนะครับ บรรยากาศ สบายๆลมลื่นในสวนสัตว์ ตามมาดูกันเลยเพื่อน ตามมาเลยครับเพื่อนๆ วันนี้พา ลูกๆมาด้วยครับมา สนุกกันใหญ่เลยครับ เข้ามาถึงก็มี อะไรตรงนี้ที่ถ่ายรูปครับ
ครับ
แล้วก็สายมือนะครับจะมีคอกวางนะครับ
ซ้ายมือ ขวามือมีคอก
กวาง
กวาง
คอกวางมีกวางหลายตัวเลยครับ
กวางกวาง
อะไรวะ
ไปดูกวางเร็วดูกวางนู่นเดินไปที่กวางนู่น
หนูอะไรอ่ะนุ วาง แต่อันอื่นไม่มีแต่อันอื่นไม่มี
นี่คอกวางนะครับ กวาง กวางเยอะเลย เฮ้ยเดินไปเลย
ไปไม่นะมิ ลิ้นจะเจนเลยลิ้น เตะเต๋า
เดินมา เออเดินมานานแล้ว
ไปอะไร
นกยูง
อายุนอายุเป๊ะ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 
อ๋อตรงนี้มีแบะแบะ
โอ้โห
ออกแบะ
นี่ก็คือบ่อเต่าและก็ตัดมานะครับก็เป็นอีกัวน่านะครับตัวใหญ่โตเลยครับอีกัวน่า
บ่อเต่า
ไปดูไปดูจระเข้นู่นใหญ่
เดดู เดดูเดดูdi mana ni? อันนี้มาดูคอกเต่าครับ นกอะไรนี่นกยูง
แมวน้ำแมวน้ำแมวน้ำนั่นนะแมวน้ำ
อันนี้ก็เรียกนาค
อืม
นาค
อะไรนั่น
นก
นกเกี่ยวนั่น
นกเหยี่ยวฟอลคอนเขาเรียกฟอลเกี่ยว
นั่นตัวนั้นเมียว เมียว
เดดู
ไปดูจระเข้นู่นใหญ่
เดดูเดดูdi mana ni? อันนี้มาดูคอกเต่าครับ
เดี๋ยวให้มันแมวน้ำ
ไม่จ่ายไม่จ่าย